สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาให้ทุกคนเนี่ยดูความแตกต่างนะครับระหว่าง Tailwind CSS กับ Pure CSS หรือว่าก็ CSS ปกตินั่นแหละนะครับ มีหลายๆคนนะฮะที่มาเขียน CSS แล้วก็อยากจะรู้ว่าระหว่าง Tailwind กับ CSS เนี่ยเราเลือกใช้อะไรดีนะครับ อันนี้ในมุมมองของผมนะ จริงๆทุกคนจะใช้ตัวไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบเลยนะครับแต่ในการทำงานสมมุติทุกคนไปทำงานในบริษัทนะครับเขาอาจจะให้ใช้ Tailwind อันนั้นก็แน่นอนว่าเราก็ต้องใช้นะครับแต่ถ้าพูดถึงการทำโปรเจกต์ส่วนตัวทั่วๆไปเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยว่าทุกคนจะใช้ Tailwind หรือว่าCSS ปกตินะครับอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยมาพูดถึงความแตกต่าง เพราะว่าหลายๆคนที่ยังไม่เคยใช้นะครับ ก็มาจากCSS ปกติเนี่ยอาจจะยังงงๆว่าแล้วทำไมถึงต้องใช้ Tailwind นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะบอกง่ายๆเลยว่า Tailwind เนี่ยมันทำให้เราไม่ต้องมาคิดชื่อคลาสนะครับ Tailwind มันจะรวดเร็ว แล้วก็อำนวยความสะดวกในการเขียน CSS ให้เราได้นะครับก็มาแก้ปัญหาหลาย ๆ อย่างที่ CSS มันมีได้นะครับอ่ะก็มาดูกัน อย่างเช่น Tailwind อ่ะเรื่องแรกเลยนะครับ ก็คือเขาจะมีเป็น utility class นะฮะ utility class คืออะไร เดี๋ยวผมจะเปิดเว็บไซต์ Tailwind ขึ้นมาให้ดูนะครับอ่ะก็มาดูตรงนี้นะฮะ utility class เนี่ยมันก็คือเป็นคลาสที่เขาสร้างขึ้นมาให้เราสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมก็จะมีเนี่ย W24 อะไรพวกนี้นะครับซึ่งถ้าทุกคนไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง หรือว่ามันมีคลาสอันไหนบ้างเนี่ย จริง ๆ มันก็ไม่ยากก็มาดูที่ document นะมา get started แล้วก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับอย่างเช่นการใช้ flex เนี่ยก็คือเขาก็จะมีนี่นะฮะเป็นพวกคลาสแล้วเขาก็จะมีเปรียบเทียบว่ามันตรงกับตัว property ตัวไหนใน CSS นะฮะเห็นปะถ้าเกิดเราใช้ class flex row เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับการใช้ flex direction row อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะสะดวกสบาย เพราะว่าเราเขียนตรงนี้ได้เลยนะครับ เขียนเข้าไปที่คลาสได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปตั้งชื่อคลาสอะไรนะครับ อันเนี้ยมีหลายคนมีปัญหาเรื่องของการตั้งชื่อคลาสอะไรแบบนี้นะ ก็เลยนี่ฮะ Tailwind ก็จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดผมจะสร้าง navigation bar ขึ้นมาอ่ะ ก็ผมจะมี nav นะครับ ซึ่งตัว nav ตัวเนี้ยผมก็สามารถอย่างเช่นกำหนด background นะครับเป็นสี 333อ่ะ ตรงเนี้ยคือการ custom สี ถ้าเกิดทุกคนไม่อยากใช้สีอันเนี้ยเขาก็จะมี class ให้เราสามารถใช้ได้เห็นไหมว่าอย่างเช่นผมใช้เป็น bg ลองเอาเป็นนี่นะฮะ bg sync นะครับ 900 แล้วกันนะครับ แล้วก็มี padding 3 นะครับ ถ้าทุกคนไม่รู้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ ก็มา search ดูครับ padding เนี่ย มา search ดูใน document ซึ่งไอที่ผมใช้เนี่ย padding หรือว่า p dash 3 padding 3 เนี่ย มีค่าเท่าไหร่ น่าจะอยู่ด้านบนนะครับ Padding 1 2 3 อ่ะ นี่นะครับ p dash 3 ก็คือจะมีค่าเท่ากับ padding 0.75 rem หรือว่าก็คือ 12 พิกเซลนั่นเองนะครับ จริงๆ เนี่ยเราไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ คือเราก็กะเอาตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ อ่ะ โอเค นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวลองกด save ดูนะ มาดูที่หน้าเว็บเห็นไหมทุกคนก็จะเห็นว่าเราจะมีตัวสีเนี่ยมาแล้ว แต่ผมรู้สึกมันเหมือนจะเข้มไปนะ เอาสักประมาณ 800 ประมาณนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ข้างใน nav เนี่ย เดี๋ยวผมจะมีเป็นอย่างเช่น container นะครับ แล้วก็จัดกึ่งกลางด้วย mx auto อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลาสของ Tailwind นะ ข้างในนี้อย่างเช่นผมอาจจะมีเป็นตัว div อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มี link นะ เป็นโลโก้นะครับผม มาแล้วเห็นปะแล้วก็เดี๋ยวผมจะกำหนดสีเป็น text white นะฮะ โอเค แล้วก็ต่อมาเราก็จะมีลิงก์ก็จะใช้เป็น ul แล้วก็ li แล้วก็ tag a นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็เป็น home about blog contact นี่นะฮะ ทีนี้เนี่ยเราจะต้องมีการใช้ flex ใช่ไหมครับ ก็คือเดี๋ยวเรามาใช้ที่ตัวนี้เลยในคอนเทนเนอร์จริงๆ ผมจะต้องมี div อีกตัวหนึ่งที่ครอบมันไว้ ผมจะมี div ตัวนี้นะฮะ แล้วไอ้ div ตัวเนี้ยผมจะมีการกำหนดเป็น flex นะ แล้วก็ justify between นะครับผมก็จะมีค่าเท่ากับ justify content between นะตัวนี้ แต่เขาก็จะย่อชื่อคลาสมาให้เหลือแค่นี้นะครับ เห็นไหมนะครับ มันก็จะมีชิดซ้ายชิดขวาและโลโก้ ทีนี้ที่ UL ก็เดี๋ยวเรามาใช้เป็น flex เหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นว่าเมนูก็จะเรียงต่อกันเป็น row แบบนี้นะฮะ แล้วก็ที่ li แต่ละตัวเนี่ย เดี๋ยวผมจะมี margin ซ้ายขวานะครับ mx ก็สักประมาณ 3 แล้วกัน แล้วก็ที่ tag a นะฮะ ผมจะมีสี text เป็น white เห็นปะนะครับ เนี่ย คือมันจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการตั้งชื่อคลาสนะครับ แต่ก็มีบางคนที่แบบไม่ชอบแบบนี้ก็มีนะ เออ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าทุกคนชอบแบบไหนนะครับ ถ้าถามผมนะ ส่วนตัวผมอะจริงๆผมก็ชอบการเขียน CSS ปกตินะ เออ นะครับ แต่ Tailwind มันก็นั่นแหละ อย่างที่บอกว่าเราไม่ต้องมาคิดเรื่องชื่อคลาสนะครับผม แล้วก็มันเร็วนะ เออ เวลาทุกคนจะเขียนแบบ CSS อะไรเงี้ย คือทุกคนไม่ต้องตั้งชื่อคลาส ทุกคนสามารถเขียนไปแบบนี้ได้เลย ยัดไปเลยในคลาสตรงนี้นะฮะ เออ เห็นไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเขียนเยอะๆเนี่ย มันก็จะอาจจะแบบคลาสมันยาวนิดนึงนะครับผม แต่รู้สึกเหมือนมันจะมีวิธีแก้อยู่นะ เออ ก็คือแบบเหมือนจะมีแบบให้รวมคลาสเป็นตัวเดียว แล้วก็เราสามารถใช้งานได้ เหมือนจะเป็นการสร้าง custom class อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ มันจะมีเครื่องมือช่วยอยู่ เออ นะครับผม อ่ะ ก็เนี่ยทุกคนเห็นป่ะว่า อันนี้คือการใช้ Tailwind นะครับในการสร้าง navigation bar นะครับผม แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ Tailwind เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ อย่างเช่น อ่ะ สมมุติเราสร้าง nav ขึ้นมานะ เราก็ต้องมีการตั้งชื่อคลาสอย่างเช่นอันนี้เป็น nav bar wrapper อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ เออ แล้วก็จะมี div class container ข้างในก็อาจจะมีเป็น nav con นะครับผม แล้วก็ข้างในนี้อาจจะมีเป็นโลโก้ แล้วก็มีเมนูอะไรเงี้ย อันนี้ก็เขียนHTML ให้ดูแล้วกันเป็นโครงสร้างนะครับ ข้างในโลโก้มี tag A นะฮะ แล้วก็ UL ตัวนี้ เราก็จะมี li tag A ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมเอามาใส่ เนี่ย อันนี้คือการเขียน CSS ปกติก็คือเราต้องมีการตั้งชื่อคลาสเห็นไหมทุกคน แล้วก็อย่างเช่นเราต้องการเข้าถึงคลาสตัวนี้นะครับ เราก็มาที่ตัวไฟล์ global.css หรือว่าเป็นไฟล์ css นะครับ อันนี้ผมใช้เป็น next.js นะ ก็มันจะอยู่ที่ไฟล์นี้นะครับ เราก็ต้องเข้าถึง class selector ตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะกำหนด background นะครับ คือบางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าการเขียน CSS ปกติเนี่ย คือมันเขียนหลายรอบใช่ไหมฮะ เออ ก็คือมันต้องตั้งชื่อคลาสเสร็จปุ๊บ เข้าถึงคลาสแล้วก็ค่อยมากำหนด property ต่างๆนะครับ แต่ไอ้วิธีเนี้ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นขั้นเป็นตอนที่แบบดีนะ เออ มันทำให้แบบ มันก็จัดการได้ง่ายนะครับ พูดถึงนะ เออ นะครับ แต่ก็นั่นแหละ ก็บางคนก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันเหมือนแบบมันเขียนหลายรอบแล้วต้องมานั่งคิดชื่อคลาสอะไรพวกนี้อีกนะครับผม เออ หลายๆคนก็จะรู้สึกว่า Tailwind เนี่ยมาช่วยแก้ปัญหาหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นไม่ต้องมีชื่อคลาสแล้วก็ไม่ต้องมานั่งคิดอะไรไม่ให้มันมากมายนะครับ คือใช้ utility class แบบนี้ได้เลยนะครับ อันนั้นก็แล้วแต่ว่าทุกคนชอบแบบไหนนะ อย่างที่ผมบอกว่าจริงๆอ่ะ การเขียน CSS เนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากนะครับ แต่ถ้าเป็นโปรเจกต์ใหญ่จริงๆเนี่ย อ่ะ ก็มันอาจจะมีแบบเป็นวิธีการจัดการเออนะครับ ที่เราอาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมก็ได้ แต่ว่าในการพัฒนาเว็บทั่วๆไปเนี่ย จริงๆก็เลือกใช้ได้เลยนะครับว่าเราชอบแบบ Tailwind นะฮะ หรือว่าแบบ CSS ปกติ จริงๆ มันจะมีอย่างเช่นการเขียนแบบ CSS module การเขียนแบบ style component อะไรเงี้ยนะฮะ เออ ก็อันนั้นไปลองศึกษาเพิ่มเติมได้นะ แต่ก็วิดีโอนี้นะครับมาพูดถึงหลักๆว่าเนี่ยความแตกต่างระหว่าง Tailwind กับการเขียน CSS ปกตินะครับ มันต่างกันยังไงก็นี่ฮะ หลายๆคนเนี่ยก็จะมีความสงสัยนั่นแหละนะครับ ก็เลยอยากทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดๆว่าก็แตกต่างกันตามนี้เลยนะครับ Tailwind ก็คือเราไม่ต้องไปปวดหัวการคิดชื่อคลาสหรืออะไรก็คือเขียนโดยการใช้ utility class ของ Tailwind ได้เลยแบบนี้นะครับ ก็รวดเร็วสะดวกสบายนะ แต่ว่าก็จะมีอีกหลายๆคนที่รู้สึกว่าเออผมอะชอบเขียน CSS ปกติมันผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดมันไม่มีอะไรผิดนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราอยากใช้ตัวไหนนะครับเออตัวไหนที่เราใช้แล้วมันโอเค มันตอบโจทย์มันสบายใจเราอะเราก็ใช้ตามนี้เลยนะครับผมก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับที่กำลังสงสัยว่าใช้อะไรดีนะครับ สรุปก็นั่นแหละ ใช้ตามที่ทุกคนต้องการ ถ้าทำโปรเจกต์ส่วนตัวจะใช้อะไรก็ได้ใช้ Tailwind ใช้ CSS ปกติก็ได้นะครับผมก็หากชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ